สวัสดีครับเรามาถึงแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับเขาให้เราทำการแสดงวิธีทำเหมือนเดิมนะครับ โจทย์ให้เราทำการแสดงวิธีทำโดยแต่ละข้อเขาจะให้เศษส่วนออกมานะครับแล้วก็เครื่องหมายที่เราจะต้องทำก็คือบวกลบคูณหรือหาร นะ สิ่งที่มันเพิ่มเติมมาสำหรับในเรื่องของการบวกลบคูณหารปกติก็คือแบบฝึกหัดอื่นเขาให้ตัวเลขเศษส่วนมาแค่สองตัวตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสามตัวนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญกับมันมากขึ้นหรือว่า สิ่งที่เราจะต้องใส่ใจในเรื่องของแบบฝึกหัดนี้ก็คือเรื่องของลำดับ ของการคำนวณนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะให้ลำดับได้นะครับสิ่งที่ต้องลำดับเพราะว่าตัวเศษส่วนที่จะเอามาบวกลบคูณหารมันไม่ใช่แค่สองตัวแล้วเนาะมันมีเพิ่มมาเป็นตัวที่สามขึ้นมา ฉะนั้นโจทย์บางข้อเนี่ยเขาให้มาเป็นบวกเป็นลบเป็นคูณเป็นหารบางครั้งมันก็ มีการปนกันอยู่นะครับทั้งเครื่องหมายคูณเครื่องหมายเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบอะไรต่างๆเราจะต้องจัดลำดับของการคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์เอาไว้นะครับ อันดับแรกก่อนเลยก็คือ ถ้าเกิดเราเจอเครื่องหมายวงเล็บนะครับให้ทำมันก่อนเลยอันดับที่หนึ่ง นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับ ให้ทำเครื่องหมายที่อยู่ภายในวงเล็บก่อน อันดับที่สองก็คือให้ทำการคูณหรือหารก่อน นะครับอันดับที่สามเราจึงจะมาทำการบวก แล้วก็ลบ ฉะนั้นถ้าเจอเครื่องหมายคูณแล้วก็หาร นะครับถือว่าเป็นลำดับเดียวกัน เจอเครื่องหมายบวกและลบก็คือเป็นลำดับเดียวกันสามารถ ทำพร้อมกันได้แต่ว่าเราจะทำอะไรก่อนล่ะนะครับก็คือให้ทำจากซ้าย ไปขวา นะครับทำซ้ายก่อนแล้วก็ไปทำด้านขวาโอเคนะ มีลำดับในการคำนวณอยู่สี่ข้อที่ต้องจำนะครับเจอวงเล็บทำวงเล็บก่อน เจอคูณและหารนะครับ ทำคูณหารก่อนนะครับก่อนอะไรก็คือก่อนบวกและลบนะครับ และทำจากซ้ายไปขวาลำดับจะตามนี้เนาะ ฉะนั้น ข้อที่หนึ่งวิธีการทำนะครับเราก็ลอกโจทย์ไปนะครับ วิธีทำ ลอกโจทย์ไปแล้วเราก็จะเห็นเครื่องหมายด้วยนั่นเองครับ หนึ่งเศษสามส่วนสิบสี่ให้เอามาบวกกับหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสี่ลบกับห้าส่วนเจ็ด นะครับเมื่อจำนวนมันเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ วงเอาไว้นะมันเป็นส่วนของมันนะครับไม่เกี่ยว โอเคมาต่อ เราก็เขียน นะครับการทำตามปกติของเราโดยปกติแล้วเราเจอ จำนวนคละเราจะแปลงให้กลายเป็นเศษเกินก่อนนะครับ อันดับแรกข้อแรกสิบสี่ หนึ่งอ่ะไม่ใช่ชุดแรกสิ ตัวเศษส่วนตัวแรกนะครับสิบสี่ หนึ่ง สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะครับ สิ สิบเจ็ด ส่วนด้วย สิบสี่ ทำไปทีละขั้นนะครับ ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมาก ทำให้มันเสร็จสเต็ปต่างๆที่เราเคยทำไปก่อน นะครับ ขั้นแรกนี้เราจะเปลี่ยนจากจำนวนค่าให้กลายเป็นเศษเกิน เครื่องหมายอย่างอื่นเรายังคงใส่เหมือนเดิม จากนั้นทีนี้มันเป็นการบวกนะครับ แล้วก็ลบด้วย เราจะทำอะไรก่อนครับ ลำดับมันตรงกันนะครับ ลำดับเดียวกัน ฉะนั้นทำอะไรก่อนก็ได้นะครับ ฉะนั้นพิจารณาต่อมาก็คือ เมื่อเราจะทำอะไรต่อก็ได้ก็คือบวกกับลบก่อน สิ่งที่มันต้องทำยังไงกับเรื่องของการบวกกับลบ การบวกและการลบก็คือต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน ฉะนั้นส่วนไม่เท่ากันเลยครับ เราจะทำส่วนให้เท่ากันณที่นี้ เราจะทำให้กลายเป็น ยี่สิบแปด ทั้งหมดนี้เป็น ยี่สิบแปด นะครับ เพราะ สิบสี่ คูณ สอง เป็น ยี่สิบแปด ได้ นะครับ สี่คูณ เจ็ด นะครับ ก็เป็น ยี่สิบแปด ได้ และ เจ็ด คูณ สี่ ก็กลายเป็น ยี่สิบแปด ได้ นะครับ โอเค งั้นเราจะมาเริ่ม ทำส่วนให้เท่ากันด้วยการเอา สิบเจ็ด ส่วน สิบสี่ เนี่ยครับ ไปคูณด้วย สอง นะครับ จากนั้นชุดที่สองก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือ เศษหนึ่ง ส่วนสี่เอาไปคูณด้วย เจ็ด นะฮะ คูณทั้งข้างบนข้างล่าง และลบด้วย เศษห้าส่วนเจ็ด ที่มันจะต้องถูกคูณด้วย สี่ ครับ เข้าใจเนาะ ยังเข้าใจอยู่ยังไม่ลืมเนาะ เราจะต้องการจะทำให้ส่วนมันเท่ากันโดยให้มันมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด ฉะนั้น สิบเจ็ด คูณ สอง ได้ สามสิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ นะครับ ทด หนึ่ง แล้วก็ สอง คูณ หนึ่ง เป็น สอง แล้วก็ทด หนึ่ง เป็น สาม เป็น สามสิบสี่ นะครับ ได้ ยี่สิบแปด นะ บวกกับ เจ็ด ส่วน ยี่สิบแปด ลบกับ ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบแปด เครื่องหมายอยู่ลำดับเดียวกันนะฮะ ลำดับเดียวกันก็คือบวกลบเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราก็อาจจะทำไปพร้อมกันได้เลยครับ สามสิบสี่ บวก เจ็ด แล้วลบด้วย ยี่สิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ สามสิบเจ็ด บวก เอ้ย ตัวที สามสิบสี่ บวก เจ็ด ได้เท่าไหร่ครับ เป็น สิบเอ็ด เป็น สี่สิบเอ็ด นะครับ จากนั้นเอาไปลบ ยี่สิบ เหลือ หนึ่ง เหลือ สอง นะครับ เป็น ทอนให้มันเป็นเศษส่วนขั้นต่ำ ใช้ เจ็ด ไปหารนะครับ เราจะหารด้วย เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นี่เราได้แล้วครับ เราก็ตอบได้แล้วครับ ว่าข้อนี้จะคือ เศษสามส่วนสี่ ส่วนสำคัญของของข้อนี้ก็คือ ลำดับนะครับลำดับ ของเครื่องหมายที่เราจะไป ใช้ในการบวกและลบในกรณีที่เราเจอเศษส่วนที่ มากกว่าสองตัวนะครับดำเนินการบวกและลบ หรือคูณและหารนะครับดูเครื่องหมายก่อนแล้วค่อยจัดการทำพอดีข้อนี้ง่ายๆนะครับมันเป็นเรื่องของการบวกแล้วก็การลบเป็นเครื่องหมายลำดับเดียวกันฉะนั้นเราทำไปพร้อมๆกันได้เลยครับ นะอันนี้ลบนะครับ โอเคนะ มาที่ ข้อที่สองครับข้อที่สองเรายังคงเหมือนเดิมวิธีทำแล้วเราก็ลอกโจทย์เอาไว้ให้เหมือนเดิมเหมือนกันเลยครับ คราวนี้เราจะเห็นว่ามีลบกับมีคูณ ใช่ไหมครับ มาถึงตรงนี้เราทำการทำอะไรครับแปลงให้เป็นจำนวน แปลงจำนวนคะให้เป็นเศษเกินก่อนก็จะได้ เก้าส่วนแปด ลบด้วย สามส่วนสิบ คูณด้วยสองสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องทำคูณก่อนเพราะคูณมาก่อนลบถูกไหมครับฉะนั้นเก้าส่วนแปดยังไม่ต้องทำอะไรครับเอาไว้ก่อนเลยแล้วเราก็มาจัดการคูณที่ ตัว สามส่วนสิบตรงนี้นะครับ สามส่วนสิบ คูณกับ สองส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับ แล้วก็กลายเป็นอะไรครับเก้าส่วนแปดลบด้วย สามคูณสอง นะครับแล้วก็สิบคูณหนึ่ง เท่ากับเก้าส่วนแปด ลบด้วย หกส่วนสิบ จากนั้นเรา ตัดทอนก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ตัดตัดได้ครับให้เป็นเศษส่วนชั้นต่ำใช้สองหารนะครับก็เหลือสามกับห้า นะ เอาละเราก็จะได้ในบรรทัดถัดมาว่ามันก็คืออะไรครับ มันก็คือ เก้าส่วนแปดลบด้วยสามส่วนห้า อืม ดูมันจะเขียนไม่พอเนาะ ฉะนั้นเราจะให้มันกระชับหน่อยนะ มาเขียนข้างนี้ครับเท่ากับ เราจะทำส่วนให้มันเท่ากัน นะครับด้วยการเอาเก้าไปคูณห้า แปดก็คูณห้าลบด้วย สามคูณด้วยแปด ส่วนด้วยห้าคูณด้วยแปด นะฮะวัตถุประสงค์ของเราก็คืออยากจะให้ส่วนมันเท่ากันนะ ก็จะได้เก้า ห้า สี่สิบห้า ส่วนด้วยสี่สิบครับ ลบด้วย สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่คูณด้วยสี่สิบ เอามาลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหนึ่งเหลือสองนะส่วนด้วยสี่สิบ โอเค ตอบครับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสี่สิบ นะฮะ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับผมสำหรับแบบฝึกหัดอันนี้นะฮะ ทวนกันอีกทีนึงนะครับ เศษส่วนมันมีการกระทำกันอยู่สามตัวนะครับ มีทั้งการลบแล้วก็การคูณกัน จับคู่คูณกันก่อนนะครับ อย่างตรงนี้เราคูณกันก่อน ได้คำตอบออกมาแล้วก็ ค่อยมาทำการลบ การลบเราก็คงทำตามปกตินะครับ คือทำส่วนให้เท่ากัน ตรงนี้คือทำส่วนเท่ากันมันก็คือส่วนสี่สิบ เมื่อได้ส่วนเท่ากันแล้วเอาข้างบนมาลบกันได้เลยครับ ก็เหลือ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสี่สิบ ก็เราก็ตอบคำถามได้ นะครับ สำหรับ หน้านี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งหน้าครับผม